สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็ มีงานทำ ตัดชุด มันยาวไปเนาะ มันยาวไปก็จะตัด ตัดออก ตัดชายออก ก็จะตัดออกประมาณนี้เนาะทุกคน วางชายให้เท่ากัน ตัดออกก็จะประมาณนี้ สิบนิ้ว ใช้ไม้บรรทัดขีด เพื่อที่จะให้มันเสมอกัน ตัดเลย แล้วเราก็จะใช้อันนี้ มาเย็บกระเป๋า เย็บกระเป๋าตรงไหนวะ <laughs> ประมาณนี้ชุดของเรา อึ๊บ ก็ จะเย็บกระเป๋า ใช้ผ้านี่แหละ ตรงนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน แปะกระเป๋าหน้าให้ลูกค้ากัน ก็เป็นชุด ชุดนอนมั้ง <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าชุดอะไรเนาะ สวยอยู่ ให้มาตัด ตัดชายออกแล้วก็ เอาตรงที่ตัดชายอะ มาเย็บแปะกระเป๋า กระเป๋าเราก็ตัดมาไว้แล้ว เรียบร้อย เราก็จะมาร์กไว้แล้วเนาะ ว่าจะประมาณนี้ โอ้ย ได้หมด <laughs> ขอเวลาใส่กระสุนแป๊บนึง ได้หมด ได้หมด ได้หมดนะคะ ใส่กระสวย ต่อเลยนะคะ เวลาเย็บเราต้องดูข้างล่างด้วยนะ เผื่อติดแล้วเราจะ <laughs> เสียเวลาเลาะ งานเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้ย ถ้าข้างไหนข้างบนข้างไหนข้างล่าง โอเค เสร็จแล้ว ก็จะ ตัดชายออก ตัดชายออกเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมคือกระเป๋าสองข้าง โอเค เรียบร้อย ส่งงานได้ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ